การอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ละพระองค์ เปรียบเสมือน ดวงสุริยาที่ทอแสง ให้ความสว่างในชีวิต แก่สรรพชีวิต โดยไม่เลือกที่รักผลักที่ชัง พระองค์เสด็จมาเพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษยชาติ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดังพุทธพจน์ที่กล่าวไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเอกเมื่ออุบัติขึ้นในโลก ย่อมอุบัติเพื่อเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขของมหาชน เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อความสุขแก่เทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย บุคคลเอกคือ พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น การที่เราหมั่นตรึก ระลึกนึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ ของพระองค์ท่าน จึงเป็นสิ่งที่ควรถือเป็นการเจริญพุทธานุสติ มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ การทำอย่างนี้ มีอานิสงส์ใหญ่ จะส่งผลให้เราได้เข้าถึง พระรัตนตรัยภายใน ได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน ในบทสรรเสริญพุทธคุณ ในพุทธชัยมงคลคาถา ท่านผู้รู้ ได้ประพันธ์เอาไว้ว่า พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตโคระสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ซึ่งแปลว่า พระจอมมุนีได้ชัยชนะพญามาร ผู้นิรมิตแขนตั้งพัน มีอาวุธครบมือ ขี่คชสารครีเมฆ พร้อมด้วยเสนามาร มโหร้องกึกก้อง ด้วยธรรมวิธี มีทานบารมีเป็นต้น ด้วยเดชแห่งพุทธชัยมงคลนั้น ขอสรรพมงคลทั้งหลาย จงมีแก่ท่าน นี่ก็เป็นพุทธอุทาน ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสเอาไว้ นับเป็นปฐมพุทธพจน์ หลังจากที่ทรงได้ชัยชนะ จากพญามาร พร้อมเหล่าเสนามาร และได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ที่ใต้ควงไม้ศรีมหาโพธิ์ ซึ่งหลวงพ่อได้เล่าค้างเอาไว้ เมื่อคราวที่แล้ว ว่าเมื่อพญามาร ยกพลมามืดฟ้ามัวดิน เพื่อแย่งชิงรัตนบัลลังก์ และขัดขวางการตรัสรู้ธรรมของพระองค์ พอเทวดา พรหมทั้งหลาย ได้เห็นเช่นนั้น ต่างก็หวาดกลัว ขนลุกขนพองไปตามๆกัน รีบ หลบหนีเอาตัวรอดไป ทิ้งไว้แต่พระโพธิสัตว์เพียงลำพัง ดังเทวบุตรที่นั่งอยู่ในวิมานอันว่างเปล่า พระอรรถกถาจารย์ได้พรรณนาเอาไว้ว่า เมื่อพญามาร และพระโพธิสัตว์ ผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งไตรโลก ต่อสู้กันไปอยู่ อุกกาบาตอันร้ายกาจ ก็ตกลงโดยรอบ ทิศทั้งหลาย ก็มืดมัวด้วยควัน แผ่นดิน แม้นี้ไม่มีใจก็เหมือนมีใจถึงความพลัดพราก เหมือนหญิงสาว พลัดพรากจากสามี แผ่นดินที่ทรงสระต่างๆเอาไว้ พร้อมทั้งสาครก็หวั่นไหว เหมือนเถาวัลย์ต้องลมพัดแรง มหาสมุทรก็มีน้ำปั่นป่วน แม่น้ำทั้งหลายก็ไหลทวนกระแส ลำต้นไม้ต่างๆก็คดงอ พายุร้ายก็พัดไปรอบๆมีเสียงอึกทึกครึกโครม ความมืดที่ปราศจากดวงอาทิตย์ก็เลวร้าย สัตว์ร้ายก็ท่องไปในกลางหาว ส่วนหมู่ทวยเทพทั้งหลาย เห็นมาร ประสงค์จะประหารพระมหาสัตว์ ผู้เป็นเทพ ยิ่งกว่าเทพทั้งปวง ก็เอ็นดู และส่งเสียงคอยเป็นกำลังใจอยู่ห่างๆพระบรมโพธิสัตว์รู้ว่า กำลังผจญกับศัตรู ที่ไม่มีใครในภพสามนี้จะปะทะได้ จึงนึกถึงแต่กำลังบารมีสามสิบทัศที่สั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ให้มาเป็นธรรมาวุธ อันวิเศษ เป็นเกราะแก้วคุ้มกันภัย แล้วชนะศัตรูที่มาข่มขู่อยู่เบื้องพระพักตร์ในขณะนั้น พญามารได้บันดาลให้ฝนถ่านเพลิงตกลงมา ฝนถ่านเพลิงนั้นมีสีแดง ร้อนแรงราวกับไฟนรก พอตกลงมาก็กลับกลายเป็นทิพยมาลา ตกลงบูชาพระมหาบุรุษ พญามารยังบันดาลในฝนชนิดต่างๆ ตกลงจากอากาศ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประหาร ถ่านไฟ ไฟนรก ฝนทราย ฝนโคลน และฝนน้ำกรด ก็ไม่สามารถทำอันตรายได้ เมื่อพญามารไม่อาจที่จะทำอันตรายมหาบุรุษ ด้วยฤทธิ์ของตนได้ ก็กริ้วยิ่งนัก เร่งให้ไพร่พล เข้าไปจับพระมหาบุรุษมาประหารเสีย ตัวพญามารเองก็ใส่ช้างครีเมฆ เข้าไปหาต้นโพ ประกาศว่า ดูก่อนสิทธัตถะ ท่าน จงลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้ รัตนบัลลังก์นี้นั้นไม่ควรแก่ท่าน ควรแก่เราต่างหาก พวกเสนามารก็พากันโห่ร้อง รับกันลั่นไปทั่วภพสาม พระมหาบุรุษตรัสว่า รัตนบัลลังก์นี้เนี่ย บังเกิดขึ้นในบุญของเรา หาได้เกิดเพราะบุญของท่านไม่ เพราะฉะนั้น เราจะไม่ยอมลุกขึ้นเด็ดขาด พญามารขู่ว่า ท่านน่ะไม่รู้จักกำลังของเราเสียแล้ว เรามีพหลโยธามากมาย มีอาวุธครบครัน ส่วนตัวท่านนั้นน่ะมีเพียงลำพังคนเดียว ยังมากล้าลองดีกับเราอีก พระมหาบุรุษ ตรัสตอบว่า ดูก่อนมาร แม้ตัวท่านก็ไม่รู้กำลังของเรา เราได้บำรุงเลี้ยงไพร่พลไว้มากมาย มีอาวุธพร้อมมือ เพราะฉะนั้น เราจึงไม่กลัวท่าน บารมีสามสิบทัศนี้เนี่ย เป็นโยธาของเรา จากนั้น พระโพธิสัตว์ก็ตรัสต่อว่า พยานที่รู้เห็น การกระทำของเราไม่มี แต่พื้นดินอันหาวิญญาณไม่ได้นี้น่ะ เป็นพยานของเรา แต่เราได้สร้างมหาทานบารมีเอาไว้ ในสมัยเป็นพระเวสสันดรถึงเจ็ดครั้ง เมื่อ พระองค์ได้เอ่ยอ้างเอามหาทานบารมีที่เคยสั่งสมเอาไว้ แล้วทรงชี้นิ้วพระหัตถ์ขวา ลงไปที่แผ่นดิน ลมและน้ำ ที่รองแผ่นปฐพี ซึ่งหนา หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสี่พันโยชน์ก็ไหวก่อน ต่อจากนั้น มหาปฐพี ซึ่งหนา สองแสนสี่หมื่นโยชน์ ก็ไหวหกครั้ง เสมือนว่า ได้รับรองพระดำรัสของพระองค์ น้ำซึ่งเกิด